ครับ ส่วนอีกด้านนะครับก็กำลัง ตามหาพานทอง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ยังมีตอนสนุกสนุกให้พี่น้องได้ชมกันอีกหลายวรรคหลายตอน่
อยู่ไหนเอ ย
อ้าวเฮ้ย และแล้วระหว่างทาง ดำดงกำลังตามหาเฮ้ย
อืม
หนูเห็นอะไรแวบๆดูเด้
การป่าพงดงลึก
ผู้ชายหรือเปล่า
ผู้หญิงที่งามถึงด้านหลังนั้น เป็นใครกันไม่กลัวผู้ชายเหรอ
หนูไม่กลัวค่ะ
ทำไมถึงไม่กลัวล่ะ
อ้าวหนูอยู่ตรงนี้หนูอยู่ประจำหนูกลัวทำไม
ทำอยู่ประจำเหรอ
แต่ว่าหนูไม่เคยผ่านมือชาย
จริงป่ะเนี่ย เหมือนกันพี่ก็ไม่เคยผ่านมือหญิงเลย
เว้ยพี่อย่ามาโกหกโกไหว
พี่เคยผ่านแต่มือตัวเอง
คุณพี่ยังเห็น
พี่อาบน้ำตลอด
อ๋อโอเค
ชื่ออะไรครับเนี่ย
หนูเหรอคะหนูชื่อว่าดำดงค่ะ
หืม
นอสอยังเป็นนอสออยู่เลยค่ะ
ยังเป็นนส
ใช่
คือคนอะไรเป็นหนังสือ
นางสาวอะคุณพี่
อ๋อเป็นนางสาวเหรอ
ใช่ค่ะ
มีแฟนหรือยังจ๊ะ
วะ คุณพี่อย่ามาจับ คุณพี่อย่ามาแตะหนูนะ
ทำไมถึงแตะไม่ได้
หนูไม่เคย
เราจะรักกันชอบกันก็ต้องแตะกันได้สิจ๊ะ
พี่อย่ามาทะลึ่งบ้อง
ถ้าเรื่องบ้องอะไร นี่กระแสะกระแสะเข้ามาสิ
ตัวเนี่ย
กระแสะกระแสะเข้ามาสิกระแสะกระแสะ
อ่า
เนี่ยทำอะไร
อ่า
มันใช้เวลาไหมเนี่ย
คุณพี่
นี่ไหนๆเราก็จะ รู้จักกันแล้วอะ
ใช่อาจับมืออะ
หันหน้ามาคุยกันหน่อยได้แล้ว
พี่อยากเห็นดูพูดจริง
ฮะ
พี่อยากเห็นดูใช่ไหมพูดจริง
เห็นจริงสิอยากเห็นเลยอะ หลามจังเนี่ยหลามเนี่ย
คุณพี่เป็นอะไรก่อน
ฮะ
เป็นอะไร
ไม่รู้อะ
อาจับมืออาจับมือ
มาคอย
เอารางวัลครับเอารางวัลครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ เฮ้พี่คะเมียสาวเสียงเฮียค่ะ
ขอบคุณนะครับ
มึงพูดอะไรของมึงวะ
อวยพรเขาอะ
อวยพรเขาให้ชัดๆ
ค่ะให้ยสาวให้อ่าน
มันจะถ้างั้นพิมพ์คุยกันก็ได้ขอไลน์เขาไว้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรา ว้าเป็นอะไร
คุณพี่น่ารัก
ได้คำว่าน่ารักคำเดียวเองนอกนั้นฟังไม่รู้เรื่อง เอาอย่างนี้อย่ามัวเสียเวลาเลยหันหน้ามาคุยกันหน่อยแล้วป่ะ
ได้ แต่ว่าพี่เป็นอะไรตอนนี้หนูถามก่อนเถอะ
พี่คันน่ะ
พี่คันเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราไปอาบน้ำด้วยกันป่ะ
โอ๊ย ถูหลังถูหลัง คุณแม่คะ ไอ้ผู้ชายคนนี้อ่ะ มันไม่ใช่เนื้อคู่ของหนูหรอกเพราะว่ามันคัน หนูจะแกล้งมันเลยหนูจะแกล้งมันใครคะ นุ่น
ให้ใครนะ
ขอบคุณนะครับ
พี่น้อง
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
คุณเขาด้วยขอบคุณอวยพรเขาด้วย
ไปไม่เป็นทีนะคะ วันนี้ไปให้คุณพี่ขอบคุณพี่นะคะค่ะ
เอาพวก อวยพรให้ดีๆสิ
บอกว่าให้คุณพี่เขาสุขภาพแข็งแรง
อืม
ขับรถไปไหนมาไหนปลอดภัย
อืม
วันนี้คะ
อืม
ค่ะ ได้หมดแหละ มาเลย หนูจะหันหน้าไปให้พี่ดูแล้ว
หันมาเจี้ย
แต่พี่ต้องหอมแก้มน้อง
เดี๋ยวจะเอา หมูกเข้าไปฝังในปาก
โอ๊ยคุณพี่อย่ามาทะลึ่ง
หันมาเลย
No ตัวอะไรอยู่ในลำโพง สาม สวัสดีค่ะ
อ้าวเอ๊ะ หรือไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออ อ้าวเอ๊ะ โอ้โห เหินไปเลยครับ
หยุดเดี๋ยวนี้
ลูกแค่มาตามหาพานทอง ลูกแค่มาตามหาพานทอง เจ้าป่าเจ้าเขาไม่ได้มาทำลูกเลย ลูกไม่ได้ทำผิดอะไร ส่งผีสางนางไม้มาทำลายลูก มองตาด้วย มอง กลับไปเถอะกลับไปสู่ภพภูมิของท่านเถอะ
เฮ้ย
ใคร
มึงกลัวอะไรอ่ะ
ฮะ
เป็นอะไรมึงกลัว
พูดไม่รู้เรื่องพูด
เบ ล มาแล้วตรงไหน
กู
ใครอะ
หมดงาม เพื่อนมึงอ่ะ
ไปแล้วอวยพรพี่เขาด้วย
ขอบคุณนะครับคุณพี่ขอให้มีความสุขมากนะฮะ ขอบคุณครับ
มึงจะไปสิงพี่เขาเหรอ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
น่ารัก
ไอ้ง่าม
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
ฮะ
เหมือนเดิมเลย
สวยเหมือนเดิม
เดี๋ยวทุกคนหยุดว่าไง
รถดีมคล้ายทะเบียนของใครเนี่ย8160เนี่ยกย
ไข่
อยุธยาเนี่ยครับไปขยับรถ แล้วก็กว5563 โอ้โห
โอ้โห สองบอเลย
กยไป160ขยับไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ที่ผายกูเล่นอยู่เนี่ย รอกูได้ไหมล่ะ เอารอกูได้ไหม
เอ้า
ไม่ว่าอะไรโอ้โหพูด
ไปใครก็ได้ไปขยับดิ
อ๋อ
พูดให้มันดี
พนม
ฮะ พ่อกูไม่หนุ่มแล้วพ่อกูแก่แล้ว
ไปกูคุยกับมึงเนี่ย
อ๋อ
ไอ้
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเข้ามาเป็นแฟนเขามาไล่ปั้มกู
ผู้หญิงคนนั้น รอ
กูไม่เอาแล้วกูยกให้มึง
เดี๋ยวข้าพเจ้าจัดการเอง
เออ
แม่นาง
ไว้
แม่นางเจ้าเอ๋ย
เขาเป็นคนนะคะ เนี่ย
อ้าวอีงามไส้ คนสิเธอ
เฮ้ย
ข้าพเจ้าเห็นแค่ข้างหลัง
ก็ไม่เคย
นึกอยากจะเห็นใบหน้า
เฮ้ย
สิริโฉมที่งดงามของแม่นาง
โอ๊ ย
ข้าพเจ้าเพียงแค่ ได้มองแต่ข้างหลัง มึงเป็นอะไร
หนูเขินอยู่อะ
ถ้าไม่รังเกียจข้าพเจ้าขอเกี่ยวแม่นางสักหนึ่งเพลงได้ไหม
ได้พูดจริง
ได้นะ
ได้
โอ้สามวัย
กลางสายฝน
อย่าได้ แง่งอนตัดใจอย่าด่วนใจร้อนฟังพี่ก่อน จะได้ไหม เจ้า ก็รู้รักพี่มีอยู่เปี่ยมดวงใจ และจะมางอนงอนอยู่ใหญ่ พี่ขอให้สาบานมันคง
พอ เพียง ให้ นะเพียง อาย นะ ที่เธอได้ อายเลยเอ้ย
อะไรอ่ะ
ให้เธอให้ นะไอ้ที่เธอ อีเนาะ
มันมาขายที่อะไรอ่ะ
ให้ที่เธอ ให้ เนาะ
เนี่ยเนาะ
ให้นี่เธ อีเนาะ
เชื่อสักนิดเนาะโปรดคิด เมตตา หากน้องกลัวว่าพี่มันยาเอาควานมาผ่าใจให้เห็น
แล้วมึง จะไม่ได้ชีวิตใคร แม้แต่คนเดียว
ควันฟ้าที่พา มึงเล่นเรื่องอะไร
กูแทงมึงด้วยเมื่อกี้ กูรู้สึกได้เลย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าของพาดี
ทำไมอ่ะ
ของพาดี
ขอโทษทีนะ
จริงๆไม่เข้านี่เห็นไหมไม่เข้า
กูตั้งใจ
ไม่เข้า
เฮ้ยไอ้เบลเลือดเลย กูเลือดดูนี่ดูนี่
ไม่เข้าไม่เข้า นี่ฮะ
ไปเอารางวัลก่อนกันค่ายาไป
ครับ
ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่หนูตั้งใจ แทงหน้ามัน
ทำไมถึงชอบให้ฉากนี้กันจังเนี่ย รอ รอนะ ขอบคุณครับ ชอบฉากนี้รอชอบ
ดีๆก็ไม่ได้หรอก
จ้ะ พี่ก็สวยเหมือนกันแหละสวยเหมือนหน้าผมเลย ชมชมชมขอบคุณพี่เบนนะครับ ขอบคุณครับ พระน้องนาง
คุณพี่
เดี๋ยวข้าพเจ้าจะต้องไปขยับรถต่อ
ได้
ช่วยหันหน้ามาให้ข้าพเจ้าได้เห็นสักครั้งหนึ่งก็ได้ไหมกันนั้นหรือ
โอ๊ยให้จับมืออ้าย ไอ้ทะลึ่ง พี่เป็นไรอะ
รักอะรักอะ
พี่
จับด้วย โอ้ย เป็นไรอะ
พี่เป็นไร
คันอะ
พี่ขัด โอเคเดี๋ยวหนูจะหันหน้าไปให้พี่ดูนะแต่ว่าพี่ต้อง สูบหนูเลยนะ
เดี๋ยวพี่จูบเลย
อ๋อ
เดี๋ยวจูบลูกตาแล้วดึงออกมาให้ดังบวบเลย
ไอ้บ้าสนิทอะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ตุริงตุงติงสักตุริงตุงติงสักตุริงตุงติงตุรุริงตุงติงตุริงตุง ไอ้ ทุกคน
อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย
ไม่ไหว
มึงมาหากูไหม
พวกมึงอะ
เฮ้ย
ไม่เอาแล้ว
เออ กลัว
เห็นอะไรแป๊บๆเฮ้ย
น่ากลัว
ใครเนี่ย ใคร
ยังไง
ใคร
มหาเล็กคู่ไทยอ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่ออะไร
เอาพูดได้ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไม่จะให้มันชื่ออะไร
โอ้ไอหมา
โอ้ชื่อหมาอีกแล้ว
เอารางวัลครับขอบคุณนะครับ
เนี่ย
ใช่เหรอเนี่ยใช่ทหารเหรอเนี่ย
ใจดี
แต่งตัว
เฮ้ยมึงเอาลูกมึงไปนอนดูดีไหม
มันอย่างนี้เองไม่ได้ให้กินนมหมีเนี่ย
ให้กินอะไรอ่ะ
ขอบคุณมีนะครับ
ให้กินนมม้า มันดีด
โอ้
ดีทั้งคืนเลย
ขอบคุณครับ
เนี่ยก็หม่อมฉันกำลังไปตามหาพานทองผู้หญิงคนเนี้ย
เอารางวัลนะครับริมโน้นรางวัล หน้าเวทีครับ
ทำไมถึงชอบให้ฉากนี้ฮะคุณพี่
เขาชอบเราแต่งตัวแบบนี้สิ
เหรอฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นอีกเรื่องนี้
เอาเต๋ารางวัลมาอีกแล้วนี่ครับ
เจ้าภาพยังขออีกเหรอ
ของใครเขา
เด็ก ของสอนรามมาดิ
ขอบคุณครับ
เรียกทรงเดช
ครับ
อ้าว
เดี๋ยวก็ต่อยทรงเดชเขามั่งแล้ว
เฮ้ยลุงป๊อกลุงป๊อกไง
อะ ลุงเนี่ยต้องสั่งสอนมั่ง
ขอบคุณป้านุชนะครับ
ลุง
ขอบคุณครับดีใจกับคนได้รางวัล
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะ
และเป็นกำลัง